สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 10 กันยายน 2021 กันนะครับ ส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น่าจะใช้เวลาไม่เยอะ มีตัวเดียวที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง ก็คือพาวดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกมีสิทธิ์สูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะยังไม่ไปไหน ยัง balancing อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้สำหรับยูโร play ออกมาตาม scenario ที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร นั่นแปลว่าสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอ analysis ของเมื่อวานได้นะครับ เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีความเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือตลาดนะครับมีสิทธิ์ที่จะ balancing อยู่ใน scenario ที่ 1 นะครับ ก็คือน่าจะยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีโอกาสสูงขึ้นด้วย เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยเรามักจะเห็นตลาดนั้นเป็น two side market อยู่แล้วนะครับ ในขณะที่ scenario ที่ 2 ถ้า area แถวนี้นะครับ คือจุดหมายที่ buyer จะกลับเข้ามา active นะครับ อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็มีสิทธิ์สูงเช่นเดียวกัน ที่ถึงแม้จะมี reaction ที่นี่นะครับ แต่อาจจะเบรกกลับขึ้นไป ถ้าเบรกได้เหนือ initial resistance zone จะเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame นะครับ จากจุดนั้นก็จะสามารถ back up กลับขึ้นด้านบนได้ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral resistance zone ด้านบนเราก็น่าจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดู pound dollar ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับ ตลาดนั้น play ออกมาตาม scenario ที่ 1 นะครับ แต่ก็ยังได้เห็น expand range ขึ้นไปดีค่อนข้างมาก อาจจะเรื่องแปลกใจนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูภาพรวม เราจะเห็นว่า buyer active ที่ไหนครับ ที่ขอบล่างของ balancing area นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ buyer active ที่ขอบล่างของ balancing area เพราะมันเป็น good trade location ในการที่จะ buy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่เห็นตลาดนั้น expand range กลับขึ้นสู่ด้านบน แต่ยังไม่ขึ้นไปถึง objective target ใน step แรก ก็คือ area แถวแถว 39100 ซึ่งเป็นขอบบนนะครับของ balancing area ถ้าเราดูชาร์ต 30 นาทีนะครับ จะเห็นว่าเหลืออีกนิดนึง จะขึ้นไปถึง area สำคัญ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลนะครับว่า short term bias วันนี้เป็น neutral bullish นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกขึ้นไปยังไม่ถึง objective target เพราะฉะนั้นเนี่ย scenario ที่น่าจะเกิดขึ้นของ pound dollar scenario ที่ 1 ก็คือขึ้นไปถึง objective target ที่ resistance zone 38857 ถึง 38945 จากนั้น seller กลับเข้ามา active นะครับ ในขณะที่ scenario ที่ 2 ถึงแม้จะ pull back แต่อาจจะ pull back ไม่ลึกนะครับ อาจจะลงไปแค่ initial support จากนั้น buyer กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าตลาดยังขึ้นไปไม่ถึง objective target นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์ไปดูทองคำซึ่งยังไม่ไปไหนนะครับ ยัง balancing อยู่ในกรอบนี้อย่างที่บอก ถ้าราคาขึ้นไปด้านบน เราเจอ seller กลับเข้ามา active เพราะนั่นคือ area balancing breakdown นะครับ จากนั้นพอลงมาด้านล่าง ก็ลงมาที่ขอบล่างของ balancing area ที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น buyer สามารถ active ได้ตราบใดที่ยังติดอยู่ตรงนี้นะครับ short term bias ของทองคำก็ยังเป็นเพียงแค่ neutral เท่านั้น แล้ว good trade location นะครับในการเทรดก็คือด้านบน area breakdown นะครับ เป็น good trade location ในการ short ด้านล่างขอบล่างของ balancing area เป็น good trade location ในการเข้าเทรด long side ครับเช่นเดียวกับ Bitcoin ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เห็นไหมครับ balancing อยู่ในกรอบแคบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดเราไม่มีโอกาสอะไรนะครับ แต่แถวนี้เราจำเป็นต้องรอให้ราคานั้น back up กลับขึ้นบนหรือไม่ก็ลงล่างนะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ ซึ่งมีสั้นๆ เนื่องจากว่ามีตัวเดียวที่ตลาดเปลี่ยนแปลงก็คือปอนด์ดอลลาร์นะครับโอเค กลับมาเจอกันวันจันทร์วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ